กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Lan za gaming เนาะผมลืมรีวิวตัวละครนะครับผมวันนี้อัปเดต patch มาแล้วนะ จริงๆควรรีวิวตัวละครแล้วก็ไปคลิปดองไปแล้วนะผมสำหรับส่วนของเวจิต้าร่าง EVO นั่นเองนะครับผมคือลืมไปแล้วว่าไอตัวนี้เนี่ยผมมีนะครับไม่สิต้องเรียกว่าลืมรีวิวร่าง EVO ไปแล้วนะครับผมเกือบจะไม่มีคลิปแล้วนะแล้วก็จริงๆเนี่ย damage มันควรจะเบากว่านี้นะเพราะว่ามันควรจะเวล50แต่ตอนนี้เลเวล60ครับดังนั้นรีวิวที่เลเวล60 กันก่อนเลยนะผมเดี๋ยวต่อจากคลิปเบจิต้าผมจะไปทำการรีวิวอีกตัว EVO นะผมก็เป็นตัวของจูเลียสนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปหรอกก็รีวิวไว้ก่อนดองๆไว้ <laughs> สภาพเดิมเลยเอาเป็นว่าสำหรับเบจิต้านะผมอ่ะ passive เนาะ passive เดิมนะผมยังอยู่นะก็คือถ้ามันมี unit อื่นในระยะจะตีเร็วขึ้น 20% เนาะอ่ะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ damage จะเพิ่มขึ้น 100% ถ้าโจมตีศัตรู 1 ตัวนะครับผมง่ายๆเลยถ้ามีมอนในระยะแค่ตัวเดียวจะตีแรงขึ้น 100% หรือตีแรงขึ้น 2 เท่าเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปตีมาฮิโตะเนี่ยมาฮิโตะในด่านของชิบุย่า6มันจะโผล่มาตัวเดียวโดๆนะครับผมเราก็แค่ตีมันตรงนั้น damage เราคูณ 2 แน่นอนนะครับผมไม่ก็ตีบอสนะ wave สุดท้ายเนี่ยของด่านต่างๆมันจะเหลือบอสแค่ตัวเดียวใช่ป่ะแล้วก็ตบมาเลยแต่บางด่านมันจะเป็นบอสเสกมอนเบจิต้าก็อาจจะ drop ไปบ้างเนาะก็นั่นแหละครับแต่ damage พื้นฐานมันแรงนะต้นเกมมันเก่งแต่ผมว่าท้ายเกมมันอ่อนไปหน่อยนะ damage ท้ายเกมค่อนข้างเบานะครับผมเมื่อเทียบตัวอื่นเนาะแล้วก็วงตีไม่ค่อยคุ้มนะแต่ก็ยังตีหลายฮิตอยู่ก็ถือว่าโอเคแต่ต้นเกมถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับติดอย่างเดียวครับ introvert เอาละถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมถึงเวลาของจีตาเฮ้ยเบจิต้านะครับผมโอ้โหระยะก็มันเป็น buff ระยะปึ๊บเบจิต้าเริ่มมาตีเร็วเลยนะผมเพราะว่าได้ passive มานะถ้าไม่มี passive ก็ตีอยู่ที่ 5.9 วินาทีนะครับผมนี่ 5.9 วินาทีเนาะพอติด passive ก็คือตีอยู่ที่ 4.7 วินาทีเนาะตีค่อนข้างจะเร็วเลยนะผมไม่ใช่ 4.4 หรอวะน่าจะต้องอัพก่อนนะเอาละครับผมเริ่มมาที่ damage 2,700 นะครับผม ราคาอัพอยู่ที่ 1,500 ครับผมตี 4.7 วินาทีนะครับผม เบจิต้าเนี่ยครับถูกนะผมเลยจะมารีวิวในด่านแบบนี้เนาะอัพขึ้นมา 3,400 นะครับผมอัพอีกขั้นหนึ่งนะราคา 2,300 นะครับผมตีเร็วขึ้น 4.4 วินาทีได้ skill ใหม่นะผมกาลิกกันนะครับผมนะ5,000 แล้วนะ damage 5,200 เลขสวยเลยนะผมนี่ฉีดแบบนี้เลยนะเมื่อกี้จ้าจ้าจ้าอยู่นะผมตอนนี้ฉีดละ แล้วก็ในส่วนของอัพขั้นต่อไป damage อยู่ที่ 5,600 นะผมราคา 2,700 เนาะอัพอีกขั้น damage 5,900 ราคา 4,200 skill ใหม่มาครับผมในขั้นต่อไป skill Big Bang อัพที่ 5,000 damage 6,000 แล้วก็ตี 4 วินาทีนี่รอบนี้จะไม่ตีหลายฮิตแล้วนะขั้นแรกกับขั้นที่2เนี่ยตีทั้งหมด 3 ฮิตนะแล้วก็ขั้นนี้จะตีฮิตเดียวนะครับผม ฮิตเดียวป่ะ ให้2ฮิตเหรอ อ๋อ2ฮิตแล้วนี่ ตอนแรกมันระเบิดทีเดียวนะผม โอเคโอเค ตอนนี้เขาหน้าปรับใหม่ไหมหรือผมไม่ได้สังเกต ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ อัพ6,100นะผม damage 6,900 อัพ7,000 damage 7,800นะ อัพข้างหลังใช้เงินเยอะแต่ damage ไม่แรงเท่าไหร่นะ สังเกตปะขั้นแรกๆเนี่ย อัพมาใช้เงินน้อย damage ได้เยอะ อันนี้ damage ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ อัพอีก7,500ได้ damage 9,000นะผม และอัพอีก8,000ได้ skill ใหม่เนาะ Final Flash นะครับผม damage 9,900นะตี 4.7 วิตีช้าลงเนาะ และตีเป็นเส้นตรง อัพไป 8,500 ได้ damage 10,000 นะครับผม ตี 4.4 วิ และอัพไป 10,000 ได้ damage 12,000 ตันที่ 12,000 นะครับผม ตี 4.4 วินาที ระยะ 55 นะ ได้ buff ระยะมา แล้วก็จะตีเร็ว ตีโหด ตีไว ตีรัวนะครับผม ส่วนของเวจิต้า เวจิต้าครับผมวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะ ง่ายๆเลยนะครับผมนี่ แล้วถ้าเราวางตัวในวงก็จะตีช้าลงทันที เป็น 5.9 วินะครับผม จาก 4.7 วินะ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ 4.4 วิ วางคิโลลงไป ก็จะตี 5.5 วิ โคตรต่าง 20% นี่ไม่ใช่น้อยๆนะเว้ยแล้วก็จะ damage คูณ 2 ถ้าตีมอนเดี่ยวนะครับผมประมาณนี้สำหรับเวจิต้าก็มีแค่นี้ครับผม แต่ว่าก็ผมให้ top tier meta เพราะว่าจริงๆ กูจะเอา tier S คนรับไม่ได้บอกว่าตัวต้นเกมมันเก่งพี่ตัวมันดีตัวมันดีเด็กอวยเยอะ กูก็เลยสร้าง tier ใหม่ให้แม่งเลยครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผม bye bye ให้กูโดนทัวร์ลงมาเบจิต้ากับโทจิบ่อยจัดเลยว่ะ
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.